ทางออกก็จะมีเยอะ
คล้ายๆกันนะ
เออมี
เช่นตรงนี้นะ0 3 6 9 12 24สมมติว่านะ
ดูง่าย
ตรงนี้ก็จะมีหม้อแปลงที่เป็นลักษณะหนึ่งก็คือศูนย์ไม่อยู่ตรงกลางศูนย์อยู่ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็มีการพันเพิ่มไปเรื่อย หม้อแปลงพวกนี้จะเป็นหม้อแปลงที่ใช้เป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถปรับได้มันจะง่ายนะเป็นการใช้งานอย่างเช่นต้องการใช้3โวลต์ก็ตรงนี้
ในวันที่3
ต้องการใช้6โวลต์ก็บิดไปที่นี่9โวลต์ก็บิดไปที่นี่12ก็บิดไปที่นี่14ก็บิดไปที่นี่ไอ้ที่มันเป็นแบบปรับปุ่มปรับเลือก หม้อแปลงจะเป็นแบบนี้คือการพันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างถ้ามองว่าเป็นจำนวนรอบต่อการพันอย่างเช่นตัวนี้220ตัวนี้ก็เป็นจำนวนรอบอย่างเช่นตัวนี้1,300รอบ1,600รอบ9รอบ12โวลต์รอบ24รอบก็ได้ เราก็สามารถใช้งานได้หม้อแปลงก็จะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับการพันอันนี้พันคนเดียวเลย12โวลต์ใช้งานตัวนี้พันตรงกลางเป็นหลักขยายไปเรื่อยเพื่อให้มันมีอะไรมีศูนย์เป็น center tap แล้วก็มีขยายขยายไปเรื่อย
แล้วอาจารย์ครับแล้วถ้าอย่างนู้นมันสามารถเอามาจับแบบอย่างนี้ได้ไหมที่แบบ24เอามันไม่ได้นะ
มันค่าที่บอกว่าเวลาพอเราเข้าใจ3-4แบบนี้คือหม้อแปลงที่เราได้มาค่ามันเป็นไงไม่ได้บอกไว้เราสามารถจะมาวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นแบบไหน นะถ้ามันค่อยๆมีเหนียวเพิ่มขึ้นในเรื่อยอย่างนี้ได้โดยที่ไม่มีอะไรสองด้านมาเกี่ยวข้องอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นตัวนี้ก็จะเพิ่มแบบนี้
แต่นี่มันคือปรับได้นี่ถึงได้24อันนู้นคือ24เลยก็คือเอา24ไปใช้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ก็เอาสี่ใช้เดียว
ถ้าเราอยากจะใช้น้อยกว่าอ๋อสเล็กลงมาอย่างเดียว
มันเยอะมากแต่พวกนี้มีแถบมาเพียบเลย ซึ่งส่วนมากหม้อแปลงจะเป็นแบบนี้ส่วนแล้วหม้อแปลงที่เป็นแบบนี้คือหม้อแปลงที่อยู่ในอะไร เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างที่มีการใช้หม้อแปลงที่เป็นแบบคู่เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมไม่ใช้แบบนี้กัน เพราะว่าการแปลงไฟฟ้าจากกระแสสลับให้เป็นกระแส ตรง อันนี้เราแปลงกระแสสลับเป็นกระแสสลับได้ป่ะแต่ส่วนมากหม้อแปลงพวกนี้จะต้องแปลงเป็นกระแสอะไรทีนึง
แต่ตรง
กระแสตรงอยู่จะมีอุปกรณ์เสริมเข้าไปช่วยมันทำให้เป็นกระแสตรง
แต่ละอย่าง
นะ
แต่ละอย่างใช่ไหมอาจารย์
ก็คืออะไร ตอนนี้ loop ที่เราจะเรียนกันจริงก็คือ loop เป็นอย่างนี้แหละผมเวลาผมสอนผมจะบอกว่าหนึ่งย่านมิเตอร์ย่าน AC AC เราวัด AC ได้แต่เราต้องการเรียนต่อไปคือได้เรียนย่านอะไร
DC
DC ใช่ไหมผมก็จะเอาตัวนี้มาแปลงจาก AC เป็น DC ให้หนึ่งเราได้เรียนมิเตอร์ย่าน DC 2เราได้เรียนการแปลงไฟฟ้าจากกระแสสลับเป็นกระแสตรง คือยังไงผมก็ต้องเอานักเรียนเอามาแปลงให้นักเรียนเราวัดนักเรียนแค่วัดอย่างเดียวก็ได้แค่อะไรแค่วัด แต่ถ้าเอามาเรียนด้วยว่าโอ้มันแปลงได้ยังไงเราก็จะได้เพิ่มไปนิดนึง
ใช่ครับไอ้หม้อแปลงอย่างนั้นนะครับ จับ0กับ12ใช้12โวลต์ใช่ไหมครับถ้าจับ12กับ24ใช้12โวลต์ได้ไหมครับ
ก็ได้
ได้
แล้วแต่ตรงนี้เขาไม่ต้องการใช้แล้วเพราะอะไร
มันมี select ให้เลือก
พันจนเพลินเลยอะแถบออกมาจนเพลินเลยก็คือทำไว้ครบทุกอันเลย
ให้เราใช้ง่ายนะครับ
อันนี้ก็จะเลือกไปทีละอันทีละอันทีละอันไปเก็บ ก็ได้ แต่ว่า ข้อดีของมันคือเดี๋ยวมันจะมีแบบคล้ายๆกับว่าหนึ่งข้อเนี้ยเป็นหม้อแปลงที่มีการต้องการปรับตลอดการปรับบ่อยไอ้ตัวนี้ไม่ปรับเอาไปใช้งานในเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย ในวงจรอย่างเช่นในเครื่องเสียงสเตอริโอสมมุตินะเอาหม้อแปลงนี้ไปใช้เนี่ยเขาก็ต่อพวกนี้เข้าไปใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ตามค่าต่างๆมันเลย ไม่มีการปรับอีกแล้ว นะครับแต่อย่างเงี้ยจะมีการปรับอย่างเช่นตรงนี้ดึงศูนย์ไปใช้1อันต้องการใช้3โวลต์ก็จิ้มไปที่นี่3โวลต์ก็จะได้3โวลต์ต้องการใช้6โวลต์ก็ จิ้มตรงนี้อันเดียว ต้องการใช้12ก็ปุ๊บเข้าไป ซึ่งบิดเล็กเอา
อันนี้มันใช้คู่กันได้ไหมอาจารย์อย่างสมมติอยากใช้3แล้วก็12เอา
ถ้ามองว่าเป็นหม้อแปลงตัวเดียว
อ่าฮะ
แล้วเรา ออกมาต่อได้เลยเนี่ยใช้ได้แต่ถ้าเกิดมองว่าหนึ่งมันเป็นอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการบิด select เนี่ยมันจะไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราลื้อตรงนี้ออกหมดเลย
อ๋อ select ไม่ได้
แล้วแต่เราแล้วเราจะใช้ตรงไหนหยิบตรงไหนก็ไปใช้ได้อยากได้เท่าไหร่อยากได้3ด้วยอยากได้6ด้วยอยากได้9ด้วยอยากได้12ด้วยไปใช้พร้อมกันหมดเลยได้ปะ
ได้
ได้
อ๋อโดยที่ไม่ต้องมี select
ไม่ต้องมี select แต่ใช้ตรงไหนก็หยิบไปใช้ได้เลย3ตรงนี้ไปแล้วอยากจะมี3ในชุดหนึ่งเอาตรงนี้ได้ไหม
ได้
ก็ได้อีกเพราะเวลาจ่ายไฟมันจ่ายเข้าไป210แล้วก็เหนี่ยวนำทั้งหมดเลย ทุกคนเลย ไม่ต้อง selector มันไอ้มีหม้อแปลงตัวนึงไอ้ selector เสียไปหมดเราสามารถหยิบมาต่อใช้งานเองได้ป่ะ
ได้
ได้ไอ้ selector ลูกตัวบิดมันเสีย
มันต้องรื้อหม้อแปลง
หน้า contact ไม่ดีก็รื้อออกมาอยากได้กี่โวลต์
สาม
อยากได้12โวลต์ก็ต่อ2เส้นนี้ไปใช้งานที่เหลือก็เป็นไง
มันใช้งานได้เหมือนกัน
เทปพันเก็บไว้ <laughs> เราก็จะมีหม้อแปลงที่เอาไปใช้งานได้ถามว่าไปใช้อะไร12โวลต์ ไปใช้ชาร์จแบตก็ได้ นะใส่แปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงก็ไปใช้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือเราได้แบตเตอรี่รถยนต์ได้แล้วอย่างตัวเนี้ยไปใช้แบตได้แล้วตัวเล็กชาร์จได้ไหมแบต ได้แต่นานหน่อย พอชาร์จ3ชั่วโมงเราชาร์จ2วัน <laughs> กว่ามันจะเต็มพอมันจ่ายได้ทีละเป็นไงน้อยใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับเราไปใช้งาน กระแสไหลทีละนิดทีละนิด แต่ตอนนี้เราเอาไปชาร์จไม่ได้เพราะมันเป็นกระแสอะไรอยู่
กระแสตรง
ตอนนี้มันเป็นกระแสสลับอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าแบตเตอรี่มันใช้เท่าไหร่
12
กระแสตรง ไม่ว่าจะเป็นถ่านหรือว่าแบตเตอรี่ต่างมันใช้12โวลต์มันก็จะแปลงจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงลูกคลื่น sine wave ทางเข้า ทางเข้าเป็น sine wave ใช่ป่ะ นี่คือกระแสอะไร กระแสสลับเรียนไปยังลืมไปแล้ว เรียนไปแล้วใช่แรก หลังออกเป็นอะไร สลับ แต่ว่าความสูงของมันเป็นไงครับ ลดลงโทษทีผมเขียนอาจจะดูไม่เรียบร้อยเอาใหม่ ตัวนี้สูงขนาดนี้220พอมันแปลงปุ๊บมันเหลือแค่นี้12มันเป็นไงครับความสูงของลูกคลื่นเป็นไง
สั้นลง
ลดลงแต่ระยะห่างของมันยังเป็นไง
เท่าเดิม
เท่าเดิมเพราะความถี่เท่าเดิม ผมเขียนอาจจะดูไม่สวย มันจะต้องคือช่องความอ้วนของมันเนี่ยเท่าเดิมเพราะมัน50 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมแต่ความสูงของเขาเรียกว่า amplitude ของตัวเนี้ยจะเตี้ยลงเพราะว่าแรงดันไฟฟ้ามันถูกอะไรครับ
drop ลง
drop ลงนะครับลงโดยการใช้เนี่ย แกนเหล็กสังเกตว่าจ่ายไฟเข้าด้านนี้กับไฟเข้าด้านนี้ถ้ามิเตอร์วัดโอห์มนะตัวนี้ยังไม่ต้องเสียบปลั๊กถ้าไม่เสียบปลั๊กเอามิเตอร์วัดโอห์ม ไฟทางเข้าทางออก
เอาอี้มาตัวเลยเจ๊
ต่อถึงกันป่ะ
ไม่ถึง
ฝังไว้ไม่ได้มีใครเอาหรอก
ถึงไหม ไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นมันผ่านไปได้โดยที่ไฟสองเส้นนี้มันไม่อะไรกัน
ครบมืออีกแล้ว
ไม่ถึงกัน
ไม่ถึงกันนะ
เจ๊เข้าไหนก็ได้
โดยอาศัย
เนี่ย
เหนี่ยวนำกันระหว่างพวก
เอาอี้มาตัวหนึ่ง
ไม่เหมือนกับสายไฟนะสายไฟสองเส้นทางเข้าทางออกก็ต้องต่อกันใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยไอ้ทางเข้าทางออกต่อถึงกันป่ะ
ไม่
ไม่ถึง
ไม่ถึงกันนะเวลาวัดว่าเสียไม่เสียก็วัดทางเข้าขึ้นเปล่า
คือ
ขึ้นวัดมีค่าความทานวัดทางออกขึ้นเปล่า ขึ้นสองอย่างขึ้นแสดงว่าหม้อแปลงไม่เสีย ถ้าวัดทางเข้าทางออก
มันก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ไม่เสียแต่ว่าไม่ขึ้นทางเข้าทางออกไม่ขึ้นเพราะเวลาวัดให้วัดทางนี้กับทางนี้ เห็นไหม